อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเหมือนเช่นเคยนะคะทุกๆเช้าเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งก็จะเปิดรายการของสถานีด้วยรายการธรรมรับอรุณค่ะพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่หกกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำเดือนเก้า ปีมะแม่นะคะซึ่งสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านที่ตามรับฟังรายการเป็นประจำก็คงจะทราบกันละค่ะว่าในวันเสาร์อาทิตย์นั้นก็จะเป็นช่วงของการสากัจฉานะคะและเช้าวันอาทิตย์ที่หกกันยายนนี้ก็ถือเป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศชาติไทยเรานะคะก็คือจะเป็นวันที่ทางสภาปฏิรูปแห่งชาติจะลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่มีการยกร่างกันขึ้นมาอันนี้ก็คิดว่าช่วงสายวันนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะได้ติดตามข่าวคราวกันต่อไปนะคะค่ะเราก็มา ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม ตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆของทางวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกันดีกว่านะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญบาน
สาธุเจ้าค่ะ สำหรับ การพบกันในเช้าวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนนี้นะเจ้าค่ะ
อืม
ก็จะขอนำ จดหมายที่ท่านผู้ฟังได้เขียนเรียนถามมามาสนทนาซักถามท่านพระอาจารย์เหมือนเช่นเคยนะเจ้าค่ะ สำหรับคำถามนี้ก็จะเป็นคำถามของคุณแพทเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
ถามมาในเรื่องที่โยมคิดว่า เกี่ยวเนื่องหรือว่าเป็นที่ ใกล้ชิดหรือว่าเกิดขึ้นในชีวิตของฆราวาสเรา มากอยู่ทีเดียวนะเจ้าค่ะ
อืม
ก็คือถามมาบอกว่าทางคุณแพทเองเนี่ยมีพระเครื่องอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งได้รับมาจากบุพการีก็คือคุณพ่อคุณแม่นะเจ้าค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วทีนี้จะนำไปให้ผู้อื่นเช่าเพื่อที่จะนำปัจจัยนั้นๆเนี่ยมาทำบุญกุศลเช่นบำรุงศาสนาสงเคราะห์โลกอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นการเหมาะสมหรือไม่อันนี้โยมคิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากทีเดียวสำหรับท่านที่มีมรดกว่าอย่างนั้นเถอะเป็นพระเครื่องดีๆก็อยากจะให้ออกเช่าหรือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือนำไปให้คนเขาเช่านั่นเองไปขายเนี่ยนะเจ้าคะ
อืม อืม อืมอืม
จะจะมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะกราบนิมนต์ได้ได้เมตตาสักษาเลยเจ้าค่ะ
คือถ้าเอาที่ไม่เหมาะสมก่อน นะที่ไม่เหมาะสมก็คือสมมติของของคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเราเอาขโมยไปขายอันนี้คือเราขโมยนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้คือไม่เหมาะสมแน่นอนเพราะว่าผิดศีลด้วยอะไรด้วย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าลักษณะนี้คือมารดาบิดาก็ไม่อยู่แล้ว ใช่ไหมแล้วก็เป็นมรดกตกทอดมา แต่ซึ่งการคือความเป็นเจ้าของเนี่ยก็ตกมาถึงลูกล่ะ
เจ้าค่ะ
ตกมาถึงลูกโดยอัตโนมัติ แต่คำว่าโดยอัตโนมัติเนี่ยบางที
เจ้าค่ะ
บางครั้งในสมัยก่อนเนี่ยนะอย่างมารดาบิดามีเป็นเจ้าของทรัพย์แบบปริมาณมากๆเลยเนี่ย ถ้าบอกว่าลูกประพฤติตัวไม่เหมาะสมบางทีพระราชาเขาก็ไม่ให้นะ
อืมเจ้าค่ะ
ในในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็มีเหตุการณ์นี้เหมือนกัน ทีนี้ว่าถ้าลูกประพฤติตัวเหมาะสมทรัพย์ของมารดาบิดา ก็ก็มอบให้บุตรรักษาต่อถ้าไม่เหมาะสมก็เข้าคลังหลวงบางทีก็เป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ในในสมัยก่อนก่อนนู้น ทีนี้ในเรื่องของทรัพย์สินถ้าเผื่อว่าจำนวนไม่มาก นั่นลูกก็นี่แหละมาเป็นผู้ที่รับต่อไป ทีนี้การที่เรารับมรดกของมารดาบิดาอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญกว่าความคิดที่ว่าฉันจะเอาไปขายหรือว่าฉันจะเอาเก็บไว้ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องที่ว่ารับมรดกของมารดาบิดามานะอันนี้สำคัญนะ
เจ้าค่ะ
นะคือว่ารักษามรดกที่มารดาบิดาเอาไว้ให้อะ คำว่ารักษาในที่นี้เนี่ยคือเป็นหน้าที่ของลูก นะคือเป็นหน้าที่ของระหว่างมารดาบิดาคือเป็นพ่อแม่กับลูก นะว่ามอบมรดกให้ในเวลาอันควร นะมรดกในที่นี้
เจ้าค่ะ
อาจจะไม่ใช่สิ่งของหรืออาจจะเป็นสิ่งของหรืออาจจะเป็นข้อปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ว่ามารดาบิดามอบไว้ให้ เรารับมรดกนี้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้มองดูให้เห็นถึงคุณธรรมที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งของอันนั้น เช่นว่าบางทีเป็นที่ดินมอบให้เป็นพื้นป่าหรือว่าเป็นบ้านเก่าๆสักหลังหนึ่ง เราต้องมองดูให้เห็นนะว่าเอ๊ะมรดกอะไรที่เป็นคุณธรรมที่มารดาบิดาทิ้งไว้ให้ เป็นเบื้องหลังของไอ้สิ่งของที่เรารับมา
เจ้าค่ะ
เช่นบางทีการเก็บหอมรอมริบของท่าน การประหยัดมัธยัสถ์ความอดทนขวนขวายต่อสู้คือบางคนเนี่ยกว่าจะได้ที่ดินแปลงหนึ่งมาเนี่ยนะพ่อแม่เนี่ยนะโอ้จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอดทนเก็บหอมรอมริบกว่าจะซื้อที่มาได้พอซื้อมาได้ตกมาถึงมือลูกพ่อแม่ตายไปแล้วลูกเอาไปขายทิ้งอย่างเงี้ย
อืม อืมเจ้าค่ะ
แต่ว่าโดยไม่ได้เห็นน้ำพักน้ำแรงเบื้องหลังตรงนี้
ไม่เห็นคุณค่าว่างั้นเถอะ
ไม่เห็นคุณค่าตรงนั้นเออเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ตรงนี้ก่อนที่จะขายเนี่ยอาตมาต้องการจะให้ คุณแพทย์เนี่ยได้มองตรงนี้ให้ดีๆก่อน นะใคร่ครวญพิจารณาก่อนว่าเอ๊ะมรดกอะไรที่พ่อแม่เราทิ้งไว้ให้กันแน่
เจ้าค่ะ
คือมันมีค่าเหนือกว่าไอ้สิ่งของวัตถุแน่นอนมันต้องมีอยู่
เจ้า
อันนี้มันต้องมีอยู่เราต้องเป็นผู้ที่แกะสลักแกะรหัสนี้ออกให้ได้
เจ้าค่ะ
นะเป็นลูกเนี่ยมันต้องทำหน้าที่นี้นะ รับมรดกรักษามรดกวงตระกูลนี้เอาไว้ให้ดี
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเรารู้ข้อมูลแล้วสิ่งของมันก็แค่สิ่งของ สิ่งของก็แค่สิ่งของจะเอาเก็บไว้จะขายต่อก็ก็ได้ทั้งนั้น แต่แต่แต่อย่าไปเห็นคุณค่าของเงินของของสิ่งที่เป็นแบบจับต้องได้เนี่ยมากไปกว่าคุณค่าของคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ซ่อนแฝงอยู่ในนี้
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้ถึงจะเป็นการเหมาะสม คือคือถ้าเราทำขายขายทิ้งไปโดยไม่เห็นคุณค่าอะไรอาตมาก็ยังไม่เหมาะสม คือคือมันเสียดายของนะ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าจะเป็นปากกาสักด้ามหนึ่งหรือจะเป็นอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าที่มันซ่อนแฝงอยู่นี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม นะคือยังไม่ได้ทำหน้าที่ของลูกที่มันควรจะต้องทำอ่ะ
เจ้าค่ะ
อืม
เจ้าค่ะ ทีนี้ เอ่อ โยมขอถามประเด็นของพระเครื่องนะเจ้าค่ะเพราะว่าพระเครื่องสมัยนี้เจ้าค่ะ
อืม
พระอาจารย์เจ้าค่ะ มันมีวงการพระเครื่อง แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเปิดให้เช่ากันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ดังนั้นกรณีที่คุณแพทย์ถามมานี้ก็คงจะคิดว่าคงจะมีพระเครื่องที่มีคุณค่าหรือว่ามีราคาในการวงการพระเนี่ยเจ้าค่ะ
ในวงการนี้นะใช่ใช่
เจ้าค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณแพทย์จะ อ่า นำไปให้เช่าเนี่ย เพื่อที่จะได้เงินตรามาทั้งทำบุญแล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองนี่ถือเป็นการเหมาะสมหรือไม่เพียงไรเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
ในในความเห็นอาตมาว่าก็ก็สามารถปล่อยได้
ทำได้นะเจ้าค่ะ
ทำได้ทำได้ก็มันก็เหมือนกับสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
สิ่งของอย่างหนึ่งหนึ่งที่บังเอิญเป็นรูปพระพุทธรูป
เจ้าค่ะ
เป็นรูปพระสงฆ์บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งสิ่งที่สำคัญกว่า
เจ้าค่ะ
ในเรื่องของวัตถุเนี่ยนะ คือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ
เจ้าค่ะ
เช่นว่าในเรื่องคำสอนเรื่องโพชฌงค์เจ็ด เรื่องอริยสัจสี่นี้เป็นสิ่งที่เราต้องเอาไว้ในใจเลย
อืมเจ้าค่ะ
มันจะไม่ได้มาอยู่กับวัตถุได้ นะอันนี้เราต้องเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย
เจ้าค่ะ
แล้วสามารถที่จะเอาไปปล่อยไปขาย ตามความเหมาะสม นะอันนี้ก็ต้องดูตามความเหมาะสม
เจ้าค่ะ
นะถ้าถ้าเหตุปัจจัยทุกอย่างเหมาะสม
อืมเจ้าค่ะ
เช่นว่าคุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนี้แล้วเข้าใจความลึกซึ้งแล้ว มีเหตุเหมาะสมในเรื่องของการใช้จ่ายเอาจะการกระทำนั้นก็ถือว่าเหมาะสมละ
อืม เจ้าค่ะ
อืม
ทีนี้สำหรับท่านที่มีอาชีพทางนี้โดยตรงนะเจ้าค่ะ ก็คือซื้อมาขายไปแต่ว่าเป็นเรื่องของพระเครื่องอะไรต่างๆนี่ อ่า ถ้าเผื่อเป็นไปโดยสุจริตนะเจ้าค่ะ แต่ว่าเรื่องของการค้าก็คงต้องมีกำไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า ทางพุทธศาสนาเราหรือว่าในความคิดเห็นของพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนคิดว่า อ่า สมควรไหมหรือว่ามีจะมีบาปโทษบาปอะไรไหมเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เรื่องของสิ่งของค้าขายมันก็ มีกำไรก็ธรรมดานะ
เจ้าค่ะ
สิ่งของค้าขายมีกำไรธรรมดาแต่ว่าการเลี้ยงชีพด้วยการเอาของมีค่าน้อยไปต่อเอาของมีค่ามากอันนี้ อันนี้ถือว่าไม่ถูก
อืมเจ้าค่ะ
นะถือว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ เอาของมีค่าน้อยไปหลอกเอาของมีค่ามากอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นมิจฉาอาชีวะแต่ว่าการซื้อขายที่
เจ้าค่ะ
เราเราซื้อมาขายไปแล้วมีกำไร นะแล้วก็คนซื้อเขายอมจ่าย
เจ้าค่ะ
นะนี่มันก็ธรรมดา
อืมเจ้าค่ะ
อย่างอย่างเรื่องในสมัยพุทธกาลอย่างเงี้ยเขาก็มี เช่นว่า คุณไปเก็บน้ำผึ้งมาจากป่า นั้นเก็บน้ำผึ้งมาจากป่าเนี่ยคุณไม่ได้เลี้ยงมันด้วยนะคุณแค่ไปเก็บมาเฉยๆเนี่ย มูลค่าที่เขาขายกันตอนนั้นคือหนึ่งบาท
เจ้าค่ะ
หนึ่งบาทนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้นี่คือเรื่องที่มาในธรรมบทแต่ว่าปรากฏว่าอีตามานพคนหนึ่งเขาต้องการน้ำผึ้งมากเลยในเวลานี้นะเห็นอีตา คนที่หาของป่าเก็บน้ำผึ้งมาเนี่ยคือคนที่เก็บน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะคิดว่าอาจจะมาให้เพื่อนเขาจะมาฝากเพื่อนในเมือง
เจ้าค่ะ
ถือของเก็บน้ำผึ้งมาจากป่าคิดว่าจะมาฝากเพื่อนในเมืองเจอมานพคนหนึ่งเขามีความต้องการน้ำผึ้งมาก เลยจะซื้อด้วยราคาหนึ่งบาท อีตาหมอนี่ก็บอกไม่ขายจะไปฝากเพื่อน แต่อีกคนนั้นต้องการมากจริงๆเนี่ยก็เลยเพิ่มราคาให้ หนึ่งพัน บาท
เจ้าค่ะ
หนึ่งพัน บาทเลยนะ อีตาหมอนี่ที่เก็บน้ำผึ้งมาก็บอกว่าเฮ้ของราคาแค่บาทหนึ่งจะมาซื้ออะไรกันพันหนึ่งแล้วก็ยอมขายไป
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม เจ้าค่ะ
คือขายของด้วยราคาพันหนึ่งนะจากมูลค่าจริงๆมันแค่บาทเดียวเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถามว่าอันนี้มีกำไรไหม กำไรแน่นอนเลยนะอ่ากำไรมากเลยพันเท่าอ่ะ
กำไรมากเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่าเขายอมจ่าย นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ตกลงกันแล้วนะด้วยความเร่งด่วนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของคนที่เขาเก็บน้ำผึ้งป่ามาขาย
อืมเจ้าค่ะ
นะคือก็ไม่ได้ของไปฝากเพื่อนละ แต่ว่าได้เงินมาพันหนึ่งอ่าได้เงินมาพันหนึ่งแทนเพราะนั้นอันนี้คือถือว่าเป็นการค้าขาย
แต่มีลาภได้เงิน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะมีกำไรไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาของมีค่าน้อยไปขอต่อของมีค่ามาก
อ๋อ เจ้าค่ะ
ลักษณะคำที่เขาใช้ก็คือการล่อลาภด้วยลาภ นะล่อลาภด้วยลาภหรือว่าใช้ของมีค่าน้อยต่อเอาของมีค่ามากเนี่ยอย่างเช่นพวกแก๊งตกทองอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
คุณคุณเรียนเนี่ยออกนะแก๊งตกทองที่มีในสมัยก่อนเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะสมัยนี้ยังมีอยู่เจ้าค่ะ
แต่ว่าสมัยนี้ มีไหมเออที่ว่า
มีเจ้าค่ะ
ทองมันทำทองหล่นอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ไปเจอทองพร้อมกันแล้วก็เอาไปให้ร้านทองดูแล้วก็เอาเงินมาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็เอาทองไปคือคือเนี่ยเป็นลักษณะของมิจฉาอาชีวะ นะคือเอาของมีค่าน้อยต่อของมีค่ามาก
เจ้าค่ะ
แล้วก็การล่อลาภด้วยลาภ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ว่า เราจะเอาพวกพระเครื่องเนี่ยไปให้ปล่อยต่อได้หรือไม่ นะความเหมาะสมมันก็จะมีอยู่หลายๆประเด็นอย่างที่ว่ามันนี่แหละเนาะ
เจ้าค่ะ เอ่อ คำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ ที่ทาง เอ่อ ท่านผู้ถามได้เขียนถามมาก็คือคุณแพทนี่ เอ่อ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากเหมือนกันในสังคมปัจจุบันนะเจ้าค่ะ ก็คือ เอ่อ ถามมาว่าหากหญิงและชายมีงานทำแล้ว อายุก็กลางคนแล้ว จะมาอยู่ด้วยกันเอง โดยที่พ่อหรือญาติจะทราบหรือไม่ทราบนั้น อันนี้นี่จะผิดศีลข้อสามหรือไม่เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าขา
ศีลข้อสามในศีลห้า
เจ้าค่ะ
ที่พูดถึงว่าการที่ไม่ประพฤติผิดในกาม
เจ้าค่ะ
นั่นนี่คือสั้นๆ พูดขยายความยาวๆขึ้นมาอีกก็คือว่าการไม่ประพฤติผิดในจารีตต่างๆ นะพูดขยายความขึ้นมาอีกก็คือการที่ไม่ประพฤติผิดในหญิงที่มารดาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงรักษา มีคนที่เขาดูแลอยู่ธรรมะรักษาหรือว่ามีการที่เขามั่นเอาไว้ ด้วยสินไหมก็ตามด้วยพวงมาลัยก็แล้วแต่
เจ้าค่ะ
แต่ถือว่าไม่ประพฤติผิดในหญิงในลักษณะเนี้ยอันนี้คือการไม่ประพฤติผิดในกาม
เจ้าค่ะ
นะซึ่งก็ นี่คือสิ่งข้อสาม แล้วถามว่าหญิงที่ โตแล้วล่ะแต่คือเลยอายุแต่งงานละอายุกลางคนก็เลยสามสิบ
อืม
สี่สิบละ แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
เจ้าค่ะ
แต่การที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยทำให้บางคนตีความว่าพ่อแม่ไม่ได้รักษาละ แต่ไม่ได้อยู่กับมารดาบิดาแล้วฉันเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
เจ้าค่ะ
ก็เลี้ยงครอบครัวด้วยแต่ว่าฉันยังโสดนะ แต่ว่าก็ไปอยู่กินกับชายอื่น
เจ้าค่ะ
แต่ชายอื่นคือหมายถึงว่าผู้ชายกับผู้หญิงต่างก็เลี้ยงตัวเองได้นะอายุก็เลย
ต่างคนต่างโสดว่างั้นเถอะเจ้าค่ะ
อ่าสามสิบสี่สิบไปแล้วแต่กินอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อ่าโดยที่ถ้าพ่อแม่ทราบ แล้วท่านไม่ได้ว่าอะไร นะคือถ้าเอากรณีทราบก่อนนะ
เจ้าค่ะ
ถ้ากรณีที่ท่านทราบแล้วไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไร การที่ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยก็คือยินยอมด้วยการนิ่ง
เจ้าค่ะ
นะคืออนุญาตด้วยการนิ่ง
เจ้าค่ะ
คือไม่ได้พูดว่าเออฉันโอเคกับเธอนะเธอไปอยู่อย่างนี้คือไม่ได้พูดอะแต่ไม่ได้ว่าอะไรกันไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็คือยินยอมด้วยการนิ่ง
ก็คือปล่อยตามใจว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าใช่ใช่
เพราะโตๆกันแล้วนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่คือหน้าที่ของมารดาบิดานะจะต้องอ่าห้ามลูกเสียจากบาปให้ตั้งอยู่ในความดี
เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าท่านพิจารณาแล้วอย่างนี้ก็ก็โอเค
เจ้าค่ะ
ก็ถือว่าไม่ผิดศีลนะพูดง่ายๆไม่ผิดศีลข้อสาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าบอกว่ายังไม่ทราบ ในการที่ท่านยังไม่ทราบเนี่ย มารดาบิดายังไม่ทราบ หรือว่า มารดาบิดาอาจจะตายไปแล้ว ตายไปแล้วแล้วคนอื่นทราบไหมถ้าผู้ปกครองท่านอื่นเขาทราบแต่ก็ไม่มีปัญหาทีนี้ถ้ายังไม่ทราบ คือการที่ไม่ได้อยู่กันเปิดเผยเนี่ยคุณเดินใจมันจะมีปัญหาได้ แต่การที่ไม่ได้อยู่เปิดเผยจะมีปัญหายังไง
เจ้าค่ะ
ก็เพราะว่ามันมันไม่ได้มีเครื่องผูกพันอะไรนี่ มันไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ไม่ได้มีการผูกมัดใดๆนะ
เจ้าค่ะ
คือคุณจะเลิกกันเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็คุณจะไปมีกิ๊กมีอะไรมันมันไม่ได้มีคุณธรรมอะไรมาเกี่ยวข้องเลย
อืมเจ้าค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาแต่งงานกันเนี่ยคือเขาเขามั่นใจปักใจลงใจกันแล้วว่าฉันจะไม่มีคนอื่นนะพูดง่ายๆ คือฉันจะมีเธอเท่านั้น
เจ้าค่ะ
แต่ฉันจะไม่มีคนอื่น ไอ้การกระทำตรงนี้ที่ว่าเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยทำให้เป็นการบังคับคนนั้นไม่ให้ผิดศีลข้อสามนี้ไง ไม่ให้ไปมีกิ๊กไม่ให้ไปมีชู้เพราะว่าคุณเปิดเผยแล้วว่าฉันอยู่กับคนนี้เท่านั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าว่าไม่ได้มีการเปิดเผย ทำให้เป็นลักษณะของมิจฉาทิฏฐิได้ เป็นลักษณะของการกระทำอะไรที่มันจะมีการปกปิดอะ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วมันอาจจะมีเป็นช่องให้กิเลสเข้าได้ และเป็นช่องที่ให้มีการทำผิดกันได้
เจ้าค่ะ
ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยง แล้วก็การกระทำที่ถ้าเปิดเผยในลักษณะของการเปิดเผยเนี่ยเป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิ เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะ
เจ้าค่ะ
คือถ้าคุณจะเสพกามคุณจะอยู่กินด้วยกันน่ะ ก็เปิดเผยเลย นะเปิดเผยให้ทุกคนมีความสบายใจ นะคือถ้าปิดปกปิดเอาไว้นี่เป็นลักษณะของกิ๊กเป็นลักษณะของการคบชู้
เจ้าค่ะ
นะพระพุทธเจ้าเคยพูดถึงว่าสิ่งที่ปกปิดไว้มันจะยิ่งเจริญเนี่ย
อืม
คือความสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิง
เจ้าค่ะ
นั่นในที่นี้คือหมายถึงเรื่องชู้สาวนั่นเอง
อืมเจ้าค่ะ
แต่บอกว่าอย่างคนที่เขามีกิ๊กเนี่ยยิ่งปิดบังไว้มันยิ่งเจริญ แต่ถ้าเปิดเผยขึ้นมานะมันจะไม่เจริญ เช่นเช่นเดียวกันคือถ้าเรามีคู่แล้วเราเปิดเผยว่าคนนี้เป็นคู่ของเรา
เจ้าค่ะ
การกระทำอะไรที่มันจะผิดศีลเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่มันจะถูกระงับเอาไว้ด้วยหิริโอตตัปปะความกลัวความละอายต่อบาปในจิตใจของเรา
เจ้าค่ะ
มันจะบังคับเอาไว้
เจ้าค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าความที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่ก็สำคัญนะ คือในในศีลข้อสามเนี่ยคือหมายถึงว่าถ้าเราจะดูดูเนี่ยก็คือว่าไม่ไปเอาของคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
อย่างสมมติผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เขามีคู่อยู่แล้วอ่ะ คุณจะไปแย่งผัวเขาคุณจะไปแย่งเมียเขาเนี่ย มันมีเจ้าของอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
อันนี้ผิดศีลแน่นอนนะเจ้าค่ะ
อันนี้ผิดศีลแน่นอนทีนี้ว่าถ้าพ่อแม่เขาไม่ได้อนุญาต นะคือเขามีเหมือนกับมีเจ้าของอยู่อ่ะ แล้วถ้าไม่อนุญาตอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แล้วเราไปเอามาอย่างเงี้ยมันก็ก็ผิดศีลไง
อืม เจ้าค่ะ
อืม
ก็จะต้องพิจารณากันไปเป็นเรื่องๆไปนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อืม
ทีนี้ต่อไปก็มาถึงคำถามของท่านผู้เขียนมาจากจังหวัดตรังนะเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เยี่ยมบาน
เขียนถามมาหลายข้อเลย คือคุณสมจริงขวัญทอง เขียนถามมาจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังเจ้าค่ะ ในเช้าวันนี้อาจจะตอบได้เพียงสักข้อสองข้อนะเจ้าค่ะ คุณ สมจริงได้เขียนถามมาดังนี้เจ้าค่ะ ถามมาเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยนะเจ้าค่ะ บอกว่าอยากให้ได้พระอาจารย์ได้เมตตาที่จะให้ความกระจ่างว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ในคำสอนของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ อันแรกก็คือหลักมัชฌิมาปฏิปทาเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ทางสายกลาง แล้วก็เป็นเรื่องหลักของวิริยะคือความเพียร หลักของความสันโดษ ความมักน้อย หลักของอุเบกขา แง่มุมตรงนี้เจ้าค่ะ อยากขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ได้สากฉาชี้แจงให้คุณสมจริงขวัญทองและท่านผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบเลยเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอนิมนต์เจ้าค่ะ
เอาคำคำแรกก่อนคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา นะซึ่งก็จะแปลกันว่าทางสายกลาง คือในที่เนี้ยหมายถึงทางที่สาม
เจ้าค่ะ
ในที่เนี้ยหมายถึงทางที่มันจะไม่ไปสุดสองข้าง นะเพราะฉะนั้นทางที่เป็นลักษณะนี้คือไม่ใช่ว่าสบายๆครึ่งนึงแล้วก็ลำบากลำบากครึ่งนึงไม่ใช่อันนี้คุณเข้าใจผิด นะไม่ใช่กลางแบบนั้นแต่เป็นกลางชนิดที่ว่ามันจะไม่ไปตันทั้งสองข้างเป็นทางรอดเป็นทางที่สามเป็นทางที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยความสบายหรือความลำบาก
เจ้าค่ะ
นะจึงต้องมีหลักของวิริยะ คือความ ทำจริงการแน่วแน่จริง ในวิริยะนี่คือความกล้านะคุณเตือนใจวิริยะเนี่ยถ้าเราไปเปิดพจนานุกรมเล่มไหนนี่ก็จะแปลว่าความกล้า
เจ้าค่ะ
นะหมายถึงการทำจริงแน่วแน่จริง ในอะไร ในการที่จะปฏิบัติตามศีลนี่แหละทำจริงนะซีเรียสนะเนี่ยไม่ใช่ทำเล่นๆไม่ได้ทำเหยาะแหยะ
อืมเจ้าค่ะ
เนี่ยซึ่งบางคนอาจจะโอ้โหนี่สุดโต่งสุดโต่งมันไม่ใช่สุดโต่งมันเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
เจ้าค่ะ
นะการทำจริง ยิ่งยวดเอาจริงเอาจังนี่คือมัชฌิมาปฏิปทา นี่คือทางที่สาม ทางที่มันจะไม่ไปตัน แต่ทีนี้คืออย่างสมมติเราดูตอนที่พระพุทธเจ้ายังเป็นโพธิสัตว์ เนี่ยทำความเพียรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าเป็นโพธิสัตว์ยังทำความเพียรอยู่ โอ้ยทำจริงไหมตอนนั้นเนี่ยทำจริงมากๆเลยนะ
เจ้าค่ะ
แบบว่าแน่วแน่จริงมากฉันจะกลั้นลมหายใจฉันจะอดอาหารฉันจะไม่กินอะไรฉันจะกินแต่อุจจาระของตัวเอง โหแบบไม่ซีเรียสนี่ไม่ใช่เลยคือซีเรียสมากๆทำจริงมากๆเอาจริงเอาจังมากๆเอาแต่ทำไมมันตันนะ
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทำไมมันตันเพราะว่าไม่มีอริยปัญญา
อืม
แต่เพราะฉะนั้นเจ้าเรื่องของสัมมาวายามะเนี่ยคือเรื่องของความเพียรการทำจริงแน่แน่จริงเนี่ยคือเหมือนกับพลังขับดัน นะมันจึงต้องมีทางเหมือนกับเข็มทิศที่พาไปด้วย แต่คือถ้าไม่มีหัวเรือที่มันพุ่งไปอยู่ถูกทางแล้วเนี่ยคุณจะดัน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 ยังไงไปเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันไปไม่ถูกทางมันก็ไม่ได้เรื่องอ่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นวิริยะ นะสติกับทิฏฐิเนี่ยต้องมาด้วยกัน นะเป็นองค์ก็เรียกว่าเป็นองค์แวดล้อมสิ่งต่างๆหมดเลยนะ สัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะแล้วก็สัมมาสติเนี่ยสามอย่างเนี้ยเป็นองค์ที่จะแวดล้อม
เจ้าค่ะ
มรรคอื่นๆให้มันเกิดขึ้น แต่สามอันนี้นะคุณเตือนใจทำฟังให้ดีเลยกับคุณสมจริงแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆเนี่ยสัมมาทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
นะเหมือนกับเป็นเหมือนกับว่าหัวเรือที่จะพาไป นะสัมมาวายามะคือการทำจริงแน่แน่จริงสัมมาสตินี่คือการประคับประคองให้มันเป็นไปตามทางการระลึกได้การที่ตั้งจิตไว้ได้เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสามอย่าง นะคือสองอย่างหลัง คือการทำจริงกับสติเนี่ยเป็นเหมือนตัวที่จะขับดันให้สิ่งที่เป็นมรรคอื่นๆเกิดขึ้นให้ศีลเกิดขึ้นให้สมาธิเกิดขึ้น นะโดยที่ต้องมีปัญญาคือสมาธิเนี่ยเป็นตัวน
เจ้าค่ะ
ำนะทีนี้มัชฌิมาปฏิปทาคือทางที่สามหรือว่าทางรอดทางที่มันจะไม่ไปตันสองฝั่ง นะจึงใช้คำว่าทางที่มันจะหลุดออกมาตรงกลางเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
นอกจากทำจริงแน่ๆจริงแล้วความสันโดษความมักน้อยด้วย นะซึ่งบางคนก็จะคิดว่าเอางั้นก็สบายบ้างสินะคือลำบากข้างหนึ่งใช่ไหมลำบากนิดๆหน่อยๆสบายนิดๆหน่อยๆเป็นทางสายกลางมันไม่ใช่ไง
อืมเจ้าค่ะ
อ่าแต่ว่าต้องทำจริงแน่แน่จริงทำจริงแน่แน่จริงไม่ใช่ว่าลำบากแต่ทำจริงคือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตันตึกให้มันไปถึงความลำบากลำบากก็ต้องลำบากอ่ะถ้าจะสบายก็จะสบายล่ะถ้าบอกว่ามันทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดได้ นะคือบางคน
เจ้าค่ะ
ลำบากแล้วกุศลธรรมเกิดเอางั้นต้องลำบาก คือบางคนลำ
ต้องยอมนะเจ้าค่ะ
ลำบากแล้วกุศลธรรมมันเกิดอกุศลธรรมเสื่อมไปอ่ะงั้นต้องยอมลำบาก ทีนี้ถ้าบอกว่าบางคนอยู่สบายแล้ว อกุศลธรรมก็ไม่เกิด นะกุศลธรรมก็เกิดขึ้นได้เอาแล้วจะไปลำบากทำไมก็อยู่สบายก็ได้
อืม เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสบายมากเกินไป นะมันเป็นช่องให้กิเลสเกิดได้เพราะมันจะเผลอเพลินลุ่มหลงไป เผลอเพลินลุ่มหลงไปก็จึงต้องมีคุณธรรมที่ว่าคอยยับยั้งตัวนี้คือความสันโดษความมักน้อย
เจ้าค่ะ
นะความมักน้อยความสันโดษซึ่ง อันนี้อาตมาก็ได้เคยอธิบายไปแล้ว ว่าไม่ใช่ว่าเอาแต่น้อยๆ ต้องกินข้าวต้มกับเกลือ คือมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืมเจ้าค่ะ
นะความสันโดษเนี่ยคือหมายถึงความที่เรารู้จักการรับการจ่ายให้มันถูกต้อง นะคนที่ถ้ามีรายได้น้อย แล้วสำเร็จความเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยอันนี้ก็ไม่ดี มันจะต้องมีอะไรที่มันต้องกู้มาแน่
เจ้าค่ะ
คนที่มีรายได้มากแต่สำหรับความเป็นอยู่ชนิดแบบแร้งแค้นอันนี้ก็ไม่ดี ก็จะมีคนว่าตายอดตายอยาก
เจ้าค่ะ
แต่รู้จักในการที่ได้มาแห่งโภคทรัพย์รู้จักในการที่สิ้นไปแห่งโภคทรัพย์แล้วก็ดำรงตนให้อยู่อย่างสม่ำเสมอ
เจ้าค่ะ
อันนี้คือหลักการของความสันโดษความมักน้อย
เจ้าค่ะ
ส่วนเรื่องอุเบกขาคือความวางเฉยอย่างที่เราได้พูดกันไปเมื่อวานว่า จะต้องผ่านกระบวนการการใช้ปัญญา นะไม่ใช่ว่าเฉยๆนิ่งๆไว้แล้วมันเป็นลักษณะของโมหะ
อืมเจ้าค่ะ
แต่ว่าอุเบกขานี่คือการพิจารณาให้เห็นแล้วว่า สิ่งนี้มีของปรุงแต่งเป็นของหยาบๆเป็นของอาศัยการเกิดขึ้นแต่มีสิ่งที่ระงับและประณีตกว่าก็คืออุเบกขา เราก็อยู่ในสิ่งนั้นคืออุเบกขานี้อันนี้คือเป็นปัญญาที่มาเป็นมัชฌิมาปฏิปทาแน่นอนพวกนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อืม
และมัชฌิมาปฏิปทาก็เป็นเส้นทางสายกลางที่ไม่มีทางตันแล้วถ้าเพียรปฏิบัติจริงๆก็จะไปถึงวิมุตติที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะไว้ถูกต้องไหมเจ้าคะ
ใช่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 บ้าน
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะทีนี้ก็มาถึงคำถามข้อที่สองของคุณ สมจริงนะเจ้าค่ะเขียนถามว่าในแง่มุมของกิเลสกับตัณหาเนี่ยเจ้าค่ะ ตามที่ได้รู้กันอยู่เนี่ยนะเจ้าค่ะ ว่าเป็นคำสอนของพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยจะสอดรับกันหมดเลยเนี่ยและเป็นอากาลิโกเนี่ยเจ้าค่ะ ก็อยากจะขอนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ถึง นัยยะ และก็แง่มุมที่แตกต่างกันระหว่างกิเลสกับตัณหาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สองอย่างนี้มันก็เทือกเทือกเดียวกัน นะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
เจ้าค่ะ
นะเป็นลักษณะของเหตุให้เกิดความทุกข์พระพุทธเจ้าจัดอยู่ในหมวดของสมุทัย นะซึ่งสิ่งที่ควรทำกับมันก็คือละมันเสีย
เจ้าค่ะ
นะพอละมันหมดแล้วมันดับไปแล้วนะมันมีความเกิดขึ้นได้มันมีความดับไปได้ อันนี้คือธรรมะที่เป็นอากาลิโกนะ มีความเกิดขึ้นได้มีความดับไปได้ แต่ถ้ามีอยู่ในจิตใจของใคร เขาก็จะมีทุกข์มาก ในกิเลสตัณหาเนี่ยนะ มันก็จะมีรากออกมาเป็นอวิชชา
เจ้าค่ะ
ในลักษณะการเกิดของตัณหาก็มาจากผัสสะเหมือนกับกิเลสนี่แหละก็เกิดมาจากผัสสะ รากของมันคืออวิชชาเหมือนกัน ในลักษณะการทำงานมันของตัณหานี่จะเป็นยางเหนียว ลักษณะการทำงานของกิเลสนี่ก็อยู่ที่ว่ากิเลสแบบไหน ถ้าเป็นราคะก็จะทำให้หิวถ้าเป็นโทสะก็จะทำให้ร้อนถ้าเป็นโมหะก็จะทำให้มืด นะก็จะมีความแตกต่างกันแบบนี้แต่ว่าอยู่ในเทือกเดียวกันก็เรื่องของสมุทัย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะคำถามถัดไปนะเจ้าค่ะของคุณสมจริงขวัญทองก็เขียนมาบอกว่า สังขยาคือความสิ้นไป วยะคือความเสื่อมไป ศัพท์สองคำนี้มีความหมายต่างกันอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืมอืม เอ่อสังขยานี่ไม่ใช่ว่าใบเตยหรือว่าสังขยาไข่นะ
<laughs> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สังขยานี่เป็นภาษาบาลี
อืมเจ้าค่ะ
นะคือมีสองความหมาย สังขยานี่หมายถึงว่าจำนวนนับเรื่องของการนับอย่างนี้ก็ได้คือเป็นคำคำเดียว
อืมเจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าเราแยกศัพท์ นะถ้าเราเอาคำว่าขยะเนี่ยขยะเนี่ยแปลว่าสิ้นไป ขยะเนี่ยนะ ขอไข่ยอยักษ์เนี่ยขยะวยะเนี่ยศัพท์คำนี้เราอาจจะเคยได้ยินขยะวยะธรรมาสังขาราอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นเป็นบทสวดมนต์อยู่แล้ว นะขยะนี่คือสิ้นไปวยะนี่คือเสื่อมไปสังนี่เป็นเหมือนกับคำที่เป็น prefix เป็นอุปสรรค แปลว่าพร้อมดีกับ
ก็คือเป็นคำเติมหน้ามานะเจ้าค่ะ
เติมหน้ามาอ่า
เจ้าค่ะ
พอเติมหน้าคำว่าขยะขึ้นไปเนี่ยก็คือสิ้นไปพร้อมกัน นะวยะก็คือเป็นคำเทือกเดียวกัน เป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ ทีนี้ คำถามถัดไปนะเจ้าค่ะ
อืม
ก็บอกว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย เหมือนกันหรือต่างกันกับเบกขาอย่างไรเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เออมันจะต่างกันที่ความละเอียด ในลักษณะมันจะมีอยู่ สุขก็อันหนึ่งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทุกข์ก็อันหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขนี่ก็คือไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ นะซึ่งมันก็จะมีผัสสะที่เกิดขึ้นอยู่ นะมีในพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกถึงว่า ถ้ามีผัสสะแห่งความสุขอยู่ความสุขก็จะเกิดขึ้น ถ้ามีผัสสะแห่งความทุกข์อยู่ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
ถ้ามีผัสสะเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ทุกข์ไม่สุขความไม่ทุกข์ไม่สุขนั้นก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าผัสสะแห่งความสุขดับไป
เจ้าค่ะ
ความสุขนั้นก็ดับไป ผัสสะแห่งความทุกข์ดับไปความทุกข์นั้นก็ดับไปผัสสะแห่งความไม่ทุกข์ไม่สุขดับไปความไม่ทุกข์ไม่สุขนั้นก็ดับไป นะเหมือนกับว่า ถ้าเราเอาเตาไฟเนี่ยลงจากหม้อแล้ว นะตอนที่มันเดือดๆอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีควันมีบุ้มบุ้มบุ้มอะไรขึ้นมานะในหม้อนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้พอเรายกออกจากหม้อปุ๊บเนี่ย แน่นอนความร้อนมันยังมีอยู่แต่ว่าไอ้ความเดือดมันมันหมดดับลงไป
เจ้าค่ะ
นะเช่นเดียวกันถ้าไม่มีผัสสะมันก็ไม่มีเวทนาแล้วจะเหลืออะไร แต่ตรงนี้ก็บอกว่าเหลืออุเบกขา นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพระสูตรที่ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋ออุเบกขานี่มันละเอียดกว่า ละเอียดกว่าความไม่ทุกข์ไม่สุข นะซึ่งความไม่ทุกข์ไม่สุขคือไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์กันแน่
อืมเจ้าค่ะ
แต่มันยังเป็นลักษณะนี้อยู่ แต่อุเบกขานี่ละเอียดกว่าว่างั้นนะ อืม
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ คิดว่าเวลาในรายการเช้าวันนี้คงจะตอบปัญหาของคุณสมจริงขวัญทองจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังได้เพียงแค่นี้นะเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเป็นการสมควรแก่เวลาแล้วที่เราจะขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านได้กราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน พระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกพร้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์กลับมาพบกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนที่ท่านจะได้เมตตามาชี้แจงแสดงธรรมในหัวข้อของปริยัติที่ไม่เป็นงูพิษให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะแล้วช่วงของการสักษาพบกันใหม่ในเสาร์อาทิตย์หน้าค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ